นายสาโรช ชมภูนุชหัวหน้าทีม
อ่ะ
ลูกทีมอัสรียูโซ
อ่ะ
สอบสไปเอ็มเอครับ
อ่ะ ขอดูค่าสัญญาณค่ะ เท่าไหร่อ่ะ
สิบแปดจุด
อ่ะโอเค
ลบ
สิบแปดกว่า
นะ
ดึงสายออกตัดกลางเลยค่ะ ตัดกลางแล้วสไปซ์เลย รอบสอง
ไม่รู้อ่ะรอบอะไรปะ
มันตรวจไปแล้วรอบนึงนะ
ได้ปะ
ได้เหรอ
พร้อมยัง ฝั่งนี้เตรียมของพร้อมยัง
ยัง
สายก็มีอยู่นี่บังไปไหนวะ
เอาไป
กูนั่งอยู่เนี่ย อยู่ที่ตู้
เนี่ยเนี่ยยังยังไม่ได้ตรวจเลย
ฮัลโหลว่าไง ฮัลโหล ฮัลโหล มาเลยมาเลยเนี่ยเขากำลังนั่งสอบ ถามตะกบเลยของเราต้องรอคู่ตะกบมาด้วย ใช่ใช่ ไอ้นะไอใส่ชุด เอ เอส ให้เรียบร้อยจ้ะ ใส่รองเท้าผ้าใบให้เรียบร้อยจ้ะ
วางดีๆนะอย่าให้มันดีดนะหันหันหัวชง
มาด้วยจ้ะ ไอแอคมันคู่กับตาแบงค์ตาแบงค์กำลังกลับ อืม
ไม่นี่มันรอบสองแล้วป่ะเนี่ยตั้งแต่เลื่อนมาเนี่ย ตั้งแต่เลื่อนมาเนี่ยมันเพิ่งเจอกันอันนี้
ก็ทีเดียว
ล่าสุด
ทีเดียว
ใช่ มึง มึงเอา มึงคิดว่าใครได้เต็ม เอาคนหนึ่งได้เต็มมันก็ได้แล้ว
ไปแล้ว
เออน็อตเลยน็อตตรวจน็อตเลย ตรวจน็อตกัน
ดิว
เฮ้ย ปาร์คออกไป มึงเก็บกล้วยบ้างดิกล้วยกูไม่เหลือกินแล้วมั้ง
ดิว
มึงซื้อ
เอากล้วยพี่อาร์ตขึ้นโต๊ะดิ
เนี่ย เดี๋ยวพ่อกับแม่มันอะซื้อกล้วยมาใช้หนี้ด้วยนะ
ไหน
พยายามให้อยู่ในกรอบจอกันหน่อยเด้อ อย่าขยับย้ายที่กันเด้อ เตรียมพร้อมยังฝั่งนี้
มึงวางไม่ตรงอ่ะมึงวางตรงๆดิเออ
พร้อมยัง
มึงวางไขว้ไปไขว้มา
เตรียมของก่อน เตรียมของก่อน
มึงวางไว้ไปไขว้มา
ไม่เอาสักห้าเบรกแล้วมั้ง
ไม่ถึงต้องถึงห้าเมตรหรอกสักประมาณสองเมตรก็พอ
ไม่ถึงหรอ อืมพอแล้วตัดแล้ว
ไม่ต้องตัดยาวมาก วันนี้ได้งานกี่ตัวเนี่ยเสร็จเร็วเนี่ย ฮะ
ตัวเดียว หลายวันแล้วตัวเดียวตัวเดียวส่งงานมาสามงานสี่งาน
เจ๋งหมดเลยเหรอ
งานหนักๆดีๆทั้งนั้นเลย
ใครไม่ผ่านก็บอกให้ทำใหม่
อืม
ออกไป
ไหน
ป้าเดี๋ยวป้าไอจะตีแล้วนะ ไปนั่งอยู่บนเก้าอี้แม่ดีๆไม่ต้องลงมาเลย
ไม่ใส่
อืมก็ส่งเลย
ก็ไม่ใส่
เก็บ มันของกินไม่ใช่ของเล่นมึงมาโยนทิ้งเต็มห้องเต็มออฟฟิศอย่างนี้ได้ยังไงเก็บ
ไม่มีขาตั้งเลยเนาะ
เก็บ เก็บ ใส่ถุง
ถ้ามีขาตั้งก็เนี่ยตั้งไว้
อย่าให้มันหยิบนะมันมันไม่ได้กินแล้วมันเล่น
ตั้งโต๊ะ
เก็บ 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 นั่น
อืมอยู่
โทรศัพท์อยู่ไหนหยิบแล้วไปนั่งบนโต๊ะไป
อยู่แล้ว บอยกุญแจรถไปนั่น เดี๋ยวจะไปเอาขาตั้งดีกว่าขาตั้งใส่ขึ้นก่อน ไม่ยาวไป
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวให้ใครถือเอาคนเดียวไหม
อืม
ดิวเสร็จยังเดี๋ยวดิวมาสลับ สลับช่วยกันถือแป๊บนึงรอแป๊บ
โยนเลยจะตาย
ก็หน่อยอืมมา
ไอ้และ
มา
ยังไม่ได้ยิง
มันตอบไม่ครบอ่ะ
เสร็จยัง
ไอ้และอ่ะ
ทำไม
มันตอบไม่ครบ
ดิวเสร็จยังไอ้ดิวตอบไอ้แล้วตอบไม่ครบ
ไม่มีสองข้อ
ไอ้แล้วตอบไม่ครบบอกมัน
ยัง ยังไม่เสร็จ
ไหนเครื่องไหน
แต่มันมี
อืมเรามาช่าง
อะ
เบาๆ
ส่งไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่อีสักทีแม่ง
เบาๆ มานี่ดิ
ฮะ
มึงตอบไม่ครบอ่ะ
อ๋อ
ฮะ
มึงตอบไม่ครบ
ใช่ใช่
ดูใหม่ส่งใหม่ไปแล้ว
จ่าเราคนดีกว่า
ไอ้และ ไอ้และ กูอัดวิดีโออยู่
เนี่ย
นี่
อืมก็พูดยังไม่ฟังเลย
นี่อ่ะ นี่ก็ไม่มี
วันนี้จะสอบอะไรสอบสไปซ์ใช่ไหม
ข้อนี้ก็ไม่มี
สไปซ์หัวท้ายนะ indoor outdoor นะ
ข้อนี้ก็ไม่มี
สองข้อ
อินดอร์ก่อน
อ่าแล้วก็เตรียม เดี๋ยวต้องรอยังไม่ได้ต้องรอโอทียาถือก่อนเลยทั้งนั้นต้องเอาโอทียามายิงค่ะรอก่อน
แล้ว ตอบใหม่เหรอ
ใส่แลนก่อนไหม
มัน
ใส่
ได้ แต่แรกนี่แหละ
สองตัวถ้าไม่ได้ลองให้คนอื่นสอนเลยค่ะให้สอน
เคยใส่เคยใส่อยู่
ถามไม่เรียนก่อน
อ่านั่งซอฟแต่อย่าเอาหัวย้ำนะบัง
อ๋อ
อย่าเอาหัวย้ำเยอะนะมันได้ยินเสียง เอาเอาแค่ฝึกแล้วเดี๋ยวค่อยลองพื้น
ไม่รู้ตัวของเรา
อ๋อ
ยังเหลือ
อย่าอย่าอย่าทำเล่นห้ามทำเล่นเลย โอ้ย
อืม
โอ้โหสิบห้าเต็มสิบห้าเวอร์เกินแต่ละตัว
อันนี้มันก่อนหรือหลังวะเนี่ย
เรื่อง
ไอเนี่ย
ไม่เป็นไรทำเลยตดตดไป
เรื่องอะไร
เสร็จยัง อ่ะค่ะ โอเคจุดสไปร์ขอยกค่าสัญญาณขึ้นมาดูหน่อย โอเคเท่าเดิม เรียบร้อย